ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะ ใน part ที่แล้วเราอยู่ที่อะไรวะเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ part ที่แล้วยังสูตรไม่หมดอีกเหรอ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม SAMOROST ภาคสาม part ที่ห้าเอ้ย part ที่เท่าไหร่นะ part ที่หกกันแล้วนะครับผมโอเค เล่นจนลืม part ไปเลยนะ ก็วันนี้เราก็มาเล่นต่อเลยดีกว่า ไป ไปต่อกันเลยเนาะ ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เครื่องไอ้พัดครับ มันจะฟี่ๆมีผลอะไรปะ กดแล้วมีผลอะไรปะ กดอีกกดอีก อยากรู้ว่ามีผลอะไรเปล่า อันนี้เปิดได้ แต่ว่าน้อง เขาบอก no no ครับโอเคครับ no no แปลว่าทำอะไรไม่ได้ อันนี้หยิบได้ เฮ้ย แล้วเราสะพายไปแบบนี้ เอามาใส่ในเตาเหรอ เฮ้ย เอาว่าเสื้อผ้าเหรอ ซักเสื้อผ้า หรือเผาไฟ เอาวะทำอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ ยังไงต่อ เอาไปคืน โอเค แล้วก็มากด เออ กดปะ บีบปุ๊บ เหมือนน้ำในกาจะปุ่งๆนะ ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอซักผ้าก่อนนะ <laughs> เมื่อกี้คือผ้าใช่ไหม โอเค เอาแล้วน้องวิ่งขึ้นไปทำไม โอเค น้องอยากขึ้นแล้วก็ให้น้องขึ้นไปเลยครับ ข้างบนมีอะไรไหม อุ๊ย อ๋อ กามันเดือดครับ กามันเดือด เขาจะมาเอา แล้วเราต้องทำอย่างไร แล้วก็ดู โอเคครับลุง ยังไงเอ่ย ยังมีลูกศรชี้ชี้ไปทางซ้ายนะครับ อ๋อ เขามากินน้ำ กินน้ำแล้วก็พ่นไฟ อู้ร้อนร้อนร้อน อู้ อู้ มันร้อน <laughs> พี่หมึกบอกร้อน แล้วไงต่อ อ้าว พอร้อนปุ๊บ ขึ้นไฮด้าเฉยเลยครับ ไปไหนอะ ปูด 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 จะบอกว่าเรียกวิญญาณนะ เอาไม่ใช่ เขาทำอะไรอะ แล้วเขาก็ลงมาเหรอ ได้กลิ่น เหมือนจะได้กลิ่นนะ เหมือนจะได้กลิ่นอะไรไม่รู้ อย่าบอกว่าก็มานั่งที่เดิมอะ ผมทำอะไรผิดแน่เลยวะ เอามันจะทิ้งทุ่มพรวดอะโอเค มา ผมต้องหาที่อื่นแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ผลครับ ลองขึ้นมาบนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ว่างี้มีอะไรให้ทำบ้าง นอนโนอ่ะ แปลว่าทำอะไรไม่ได้ แล้วกานี่ล่ะ กาทำอะไรไม่ได้ ขอมาใกล้ๆเพื่อเช็ค ไม่มีอะไร อืม ถ้าผมขึ้นไปข้างบนเขาก็เห็นเราอะสิ อันนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือลงไปข้างล่าง โอ้โห เขา <laughs> พี่หมึกเขาไม่ไหวแล้วเนี่ย พี่หมึกเขาดูแบบค่อนข้างกังวลนะครับ กลัวลูกลูกแก้วสีดำจะหายไปหรือยังไงผมไม่ทราบ ขึ้นไปข้างบนได้จริงเหรอ ขึ้นไปก็เห็นเราดิ เห็นไหม ต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะหรือต้องมาที่ตะกร้าใหม่ครับ เผื่อในตะกร้านี้มันมีอะไร แบก แบกไป แบกไปเก็บอะไรหรือเปล่า เออว่ะเป็นไปได้ครับ หรือว่าแบกไปเก็บของข้างล่าง แล้วข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ เนี่ยครับมันต้องเอาแบกไปใส่อะไรได้แน่เลยเห็นไหม แบกไปได้อะครับ เนี่ย ต้องดูว่าเขาจะเอาอะไรมาใส่เนาะ ไม่ใช่ต้องดูดิเราอะต้องไปหา <laughs> ว่าจะเอาอะไรมาใส่อะไรตะกร้า โอเคครับ ยังไงเอ่ย เรียกพี่ชะมด เรียกพี่ชะมวยก่อน พี่ชะมวย หรือว่าใส่พวกแบบสัตว์ป่าอะไรอย่างงี้ปะ เอาผมลงไปหน่อยครับ โอเค จะต้องใส่อ่ะ อ๋อ น้องเขามา อ๋อ นี่มาใส่อันนี้ มันคืออะไรอะมูลเหรอ อ๋อ ขี้ชะมด <laughs> อ๋อ มันคือขี้ชะมดหรือเปล่า นี่คือชะมด อันนี้ก็คือขี้ ต้องมีแมลงวันนะแน่นอนว่าต้องเป็นขี้ <laughs> ขี้ชะมด โอเคครับ ไปขึ้นไปเลย ผมอยากขึ้นไปแล้ว อยากไปเทแล้ว ไปครับ ขึ้นไปเลย สวย ระวังขี้หกครับ เดี๋ยวก็จะเป็นคนที่โกหกนะ เพราะมันขี้หก ไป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 เล่นอะไรครับเนี่ย Let's go ดูชั้นบนครับ นี่ไง เราเอาขี้ชะมดมาแล้วครับ ขี้ชะมดนะ ไม่ใช่ชะมดนะครับ เป็นชะมด พอมันหยิบมาแบบไม่หมด ก็เลยขี้ชะมดอะไรไม่รู้ โอ้ย มา ว่าใส่อันนี้ มันจะได้พลังงาน สุดยอดแห่งน้ำมันขี้ชะมด ใช่ไหม นี่ครับ โยกได้ครับ โยกได้โยกดี ปั๊มเลยครับ ชงกาแฟขี้ชะมด นี่ไง ปี กาแฟขี้ชะมดมาเยโว พี่มือบอก เฮ้ย ดังอยู่นั่นแหละ ต้มน้ำไว้ทำไมน้ำมัน ตอนแรกไม่มีทำไมถึงตอนนี้ถึงมี โอเคครับ นี่ไง โอ้โห รสชาติมันจึงแบบ อื้อหือ รู้สึกตื่น ตื่นเลย ตื่นเลยแบบนี้ตื่นต้องรีบแหละ รีบแหละ รีบขึ้นไปบนยานของเรา มันไม่ใช่ยานนะพี่ มันคือไฮด้าที่เป็นกระป๋องอะ เออ ไปเลยพี่ ไปใช่ไหมรอบนี้ กินกาแฟขี้ชะมดเข้าไป รู้สึกคึกคัก นั่นน่ะ ของจริงครับ คึกคักเลย โอเคครับ เราก็ทำการขโมยเม็ดอะไรเนี่ย เม็ดไข่มุกนั่นเองนะฮะ ไปเลยครับ จังหวะที่เขากำลังไปผจญภัยเราก็ขึ้นมาผจญกับไข่มุกนั่นเอง เก็บแล้วนะ ไม่มีใครอยู่ เสร็จฉันละ แล้วก็รีบไปครับก่อนเขาจะกลับมา หู เก็บใส่อะไรลูก <laughs> ลูกมีกระเป๋าเหรอน้อง ตรงนี้ผมจะเรียกลูกก็จะเรียกน้อง โอเคครับ ไปทางไหนดี ผมว่าไปทางนี้ดีกว่า มันต่างกันเปล่าวะ ผมลืมไปแล้วอะ ถ้าไปทางนี้มันจะลงเขา เออว่ะ ไปอย่างนี้มันไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องไปขึ้นเรือของหลวงพี่ เออ หลวงพี่แม่งขึ้น พายเรือนานชิบเป่งเลยผมว่าเดินจากเขาน่าจะเร็วกว่ามั้ง มั้งเนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็มาถึงตรงนี้แล้วนี่ไง ผมก็น่าจะลงมาตรงนี้นี่ออกมาจากป่านี่เลยโอเคครับหลวงพี่ ขอโทษนะที่ไม่ได้ใช้บริการหลวงพี่นะวันนี้แล้วเราได้ลูกแก้วมาแล้วครับ ลูกแก้วสีดำ ทมิฬ นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะไปดวงจันทร์นะครับผมไปโอเคครับขึ้นยานไปเลยน้อง เราจะไปดวงจันทร์กันดวงจันทร์นะแล้ว <laughs> เราจะไปดวงจันทร์กันโอเค ออกตัวอีกสาม สอง หนึ่งนะครับไป three two one go let's go บินไปเลย to the space to the moon yeah ดวงจันทร์เท่านั้นที่เราต้องไป yeah สุดยอด มาถึงดวงจันทร์แบบนี้นะครับเหมือนจะมี หุ่นยนต์นอนรออยู่นะครับผมจากที่เรามาดู เอ้ยจากที่เราดู เอ่อเขาเรียกอะไรนะการทำนายอนาคตมาแล้วนะครับว่าเราต้องใช้พี่หุ่นยนต์คนนี้นะครับในการต่อสู้กับมังกรนั่นเองนะครับปลุกพี่เขา ไม่ตื่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่าต้องใช้นี่เลยครับหยอดเข้าไปในหัวพี่เขานั่นน่ะเห็นปะ คิดไม่ผิดเลยจริงๆเป็นการเปิดระบบครับแล้วก็ปลุกพี่ สวัสดีครับพี่โรบอท พี่โรบอทเหมือนสายตาจะสั้นครับใส่แว่นด้วย โอเคครับนี่เขาเกิดการหายใจเกิดขึ้น ลุกขึ้นมา เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฉันหลับไปกว่าล้านปีอะ ขอบคุณที่ปลดปล่อยฉันนะ แล้วไงต่อก็ไปปลุกพี่เขาอ๋อเล่าเรื่องให้ฟัง ตามเล่าเรื่องอะครับคือพี่ยนต์ต้องไปฆ่ามังกรให้นะครับผมผมฆ่าไม่ได้ครับเพราะมีดมันใหญ่เกินนะผมหยิบไม่ไหว โอเค เดี๋ยวทำให้จะได้กลับมานอนต่อโอ้ยเรื่องมากจริงๆเลย อืมนี่มันดาบเอ็กคาลิบวยเราเล่นครับ อย่า แล้วผมไปกับพี่เขาเลยปะ โอ้ยบินไปเลยวะ อ้าวผมอยากไปดูด้วยผมต้องบินไปดูปะเนี่ย พี่เขาบินไปเลยครับ นี่ไงเขาก็ไปต่อสู้กันเอาเรื่องมาเหมือนในคำทำนาย มาแล้ว เอาว่ะสงครามระหว่าง หุ่นยนต์กับ พี่สามแตรนะฮะพี่หมึกสามแตร เอาเรื่อง ว้าวนี่พ่นไฟไปหนึ่งทีก็เอามีดปาดไม่โดนนะครับจังหวะนี้พุ่งไปกัดขาครับโดนกัดขาแล้วครับจังหวะนี้ทำยังไงเอาไม้ตีหัวครับบองหัวขาดไปหนึ่งหัวแล้วครับตอนนี้ถีบไปหนึ่งหัวตอนนี้เหลือสองหัวนะครับว่าไงครับพี่หมึกพี่หมึกว่ายังไงตีกันไม่โดนนะครับจังหวะเมื่อกี้โหพลาดไปได้ยังไงครับฟาดไปอีกคอขาดไปอีกตัวเหลือหัวเดียวแล้วนะพี่ว่าไงพี่หมึก เหลือหัวเดียวมันก็หัวเดียวกระเทียมลีบนะไปแล้วครับเข้าไปอย่างแบบไม่คิดหน้าคิดหลังครับพุ่งเข้าไปต่างคนต่างสู้นะครับเรียบร้อยครับเหมือนคำทำนายเดนเลยครับตัดเน่ มีการผ่าครึ่งตัวแล้วก็สัตว์ตัดคอไปอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับที่หมึกของเราล่วงลงไปแล้ว น่าจะล่วงน้ำครับเสียงแบบนี้ ล่วงมาหา เฮ้ยล่วงมาหาพี่พระทั้งสามคนนะพี่พระคืออะไรวะ คุณพระคุณเจ้าดีใจกันใหญ่ โอเคแต่ล่วงมาสู่ ที่ที่ควรจะอยู่นะครับ ส่วนอีกแตรนึงก็คือของผมเองครับเดี๋ยวผมจะไปโกนหัวครับบวชไปอยู่กับพวกพี่ <laughs> แล้วพวกพี่มากันไวจังโอเคเขาให้อะไรเราอะ ของขวัญเหรอ โอ้ยไม่ต้องเอามาให้ผมก็ได้ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ เอาลูกบอลไปให้พี่หุ่นยนต์แค่นั้นเอง นี่คือ โหพี่เขายกยานได้ง่ายขนาดนี้เหรอ โอ้ยนะโมอมิตาพุทธว่ะ มันคืออะไรอ่ะ ของขวัญ โอ้ดีใจกันใหญ่เลยครับ <laughs> เย้ยาฮู โคตรดีใจแล้วมันคือวงแหวนอะไรไม่รู้ครับ ติด speed อะ ติด speed ยาน อ้าว แล้วเราก็มานั่งฟังเป่าแตรอย่าบอกว่าเราจะเป่าแตรเป็นแตรที่สี่เอ้ยเป็นไปได้ นี่ไง เอาว่า ผมว่าอนาคตผมต้องถอดเนี่ย <laughs> ถอดเสื้อสีขาวแล้วผมผมผมเสื้อสีนะครับผมจีวรแล้วก็โกนหัว <laughs> เผื่อใต้หมวกน้องอาจจะหัวล้านก็ได้นะครับ เป็นพระองค์ที่สี่นั่นเอง บวชเป็นพระนะครับฝึกการธุดงค์ขึ้นภูเขาอ้าวเฮ้ยจบอ๋อนี่คือจบแล้วเหรอเอ้ยจบไวจังอ่ะ นี่ผมคิดว่ามันจะอีกนานนะเนี่ยผมก็เลยแบบมาเล่นกันคิดว่าเออมันอีกนานสรุปแค่ ฆ่ามังกรเสร็จแล้วก็ได้ ได้แต่มาคืนหลวงพี่ทั้งสามแค่นั้นเองครับ โอเค จบแค่นี้เอง โอ้คลิปมันสั้นมากเลยนะนี่สำหรับเกมนี้เหมือนเดิมเลยครับ SAMOROST ผมเล่นมันแบบภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนี่รู้สึกภาคสามนี่เป็นภาคที่เล่นนานที่สุดแล้วนะเป็นเกมปีสองพันสิบหกนู่นผมเพิ่งมาเล่นเออโอเคไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่เคยเล่นไงเกมจะปีไหนแล้วแต่ถ้าเราไม่เคยเล่นมันก็ใหม่สำหรับคนเล่นแหละครับผม <laughs> เออโอเคครับมันก็สนุกดีนะผมว่ามันก็เพลินดี นะได้แก้ไขปัญหาได้ปวดหัว <laughs> แต่พอปวดหัวเราแก้จนได้ทางออกไงครับมันรู้สึกแบบโล่งมันจะไม่มีอะไรค้างคาในหัวรู้สึกแบบสบายใจนะครับตอนนี้น้องกำลังซูมมาที่ข้างล่างทำไมไม่รู้เหมือนกัน นะเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่ามันจะไปไหนต่อเปล่า เออเผื่อมี end credit อะไรงี้อ้อกดได้ครับ นี่คือสี่แตรนะครับ four fruit อ่ะสรุปผมเรียกแตรตั้งนานมันคือ fruit ครับเมื่อกี้มันขึ้น achievement ข้างขวาล่างคุณผู้ชมไม่เห็นหรอกครับเพราะผมเห็นคนเดียว <laughs> โอเคครับ กดทุกอันมันก็จะเล่นเสียงผสมกันเอาว่า นี่เลย เยอะ นี่คือเสียงรวมแห่งความทรงจำของเราที่ผ่านมานะครับผม สุดยอดไปเลย แล้วไงต่อ เป่าแตร โอ้จบแล้วเหรอมีแค่นี้เองถ้าลงไปข้างล่างล่ะ ก็จะเป็นบ้านของพี่หมึกใช่ไหม อ้าว เราก็มา ขึ้นยานว่ะโอ้มันน้องถึงก็ร้องโอ้ผมว่ามันต้องเป็นของดีแน่เลยไอ้สีแดงที่ไอ้เกาะตรงท้ายยานเราเนี่ยครับ ใช่ไหม มันเป็นที่วาร์ปหรือเปล่าได้ cosmic ring มาอ๋อมันเป็นแหวน cosmic ครับผม โอเค หรือว่าเราจะสามารถวาร์ปได้เออเป็นไปได้ว่ะแบบไปไหนได้รวดเร็วขึ้นงี้ป่ะ เราบินออกอวกาศไปแล้วไง ดีมันไปไหนต่อได้อีกเปล่า โอเคครับดวงจันทร์หมุนได้เราไปหาเราไปดูวงดวงจันทร์ดีกว่าครับตอนแรกดวงจันทร์มันไม่ไม่หมุนตอนนี้ดวงจันทร์หมุนครับเราไปดูที่ดวงจันทร์ได้เผื่อพี่เขายังอยู่ครับเอาว่าลงจอดให้ลงมาเยี่ยมเขาหน่อยสิขอบคุณที่ช่วยปราบมังกรให้นะครับถึงก็นอนโอเคครับเราลงจากยานก่อนเราต้องมาขอบคุณพี่เขาก่อนครับถ้าไม่มีเขานี่เราน่าจะแพ้แน่นอนครับเราไม่สามารถยกดาบ Excalibur ได้นะครับสวัสดีครับพี่ชายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดึงออกงี้เลยเหรออ้าวแล้วไปดึงของเขาทำไม <laughs> เอาคืนเขาไป
No, no.
โนโนอะไรเอา
No.
<laughs> เอาคืนเขาไป
No.
โอ้โหนึกว่าต้องเอาอันนี้ไปทำอะไรข้างซ้ายมาได้ใช่ไหมถ้ามาได้ก็ไปรัวๆเลยแล้วกันอ้าวไปได้แค่นี้โอเคครับแล้วไปเอาของพี่เขาออกมาทำไมวะเนี่ย
No.
โอเคครับก็แปลว่าเป็นการมาบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของพี่เขาแต่กำเนิดครับ
No.
โอเคงั้นเราขอขออนุญาตเก็บไปแล้วกันเนาะ
Yo yo yo.
เดี๋ยวไปดูว่าไอ้ลูกดำๆนี้จะเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับผมทำร้ายได้อีก <laughs> ทำอะไรได้อีกไปโอเคครับยืดเวลาคลิปครับ <laughs> มันจบไวเกินดูดิว่าเราจะไปไหนได้อีกอ๋อเอามาคืนที่นี่ไงเออเอามาคืนพี่หมวกไงเออพี่หมวกเขาเป็นคนเก็บสมบัติชิ้นนี้เอาไว้นี่ไงโอ้ยผมเกือบลืมไปเลยนะเนี่ยแล้วเกมมันจบได้ยังไงวะในเมื่อเรายังไม่คืนพี่หมวกโอ้ยยินดีต้อนรับกลับมานะโอเคครับเดี๋ยวผมเอาของมาคืนให้นะครับพี่ครับโอเคครับลงยานมาเลย
Yo yo yo.
โยโย่เอาคืนพี่เข้าไปเลยนะโอเคพี่ครับนี่ผมคืนของของสำคัญสำหรับพี่
Na.
เอาไปเลยครับไข่มุกโอ้ไข่มุกในสุดฉันได้กินไข่มุกเม็ดสุดท้ายบนโลกใบนี้แป๊บนึงนะตามฉันมาเปิดเรียบร้อยใส่เข้าไปเลยบุ๋งดังดังถึงกระดังพง <laughs> แล้วพี่ก็มานั่งวันนี้แล้วพี่ก็จะเป่าแตรให้เราฟังเราเล่นครับ
Yoo-hoo.
Shame is home นะครับโอเคกลับไปอยู่ที่ที่ควรอยู่นะ
Yo.
เย้แล้วพี่ก็ผิวปาก
Nah.
นอนนะแล้วเป่าแตรพี่ได้ปะแค่นี้นะ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วแล้วต่อไปเราต้องทำอะไรอะรู้สึกเกมมันยังไม่จบนี่เห็นไหมมันยังเล่นได้มันยังเดินได้อยู่แล้วพี่เขายิ้มแล้วเป็นไงเอ้ยมีความสุข
Nah, nah. Yo yo yo.
ได้ของคืนบ๊ายบายนะครับผมว่าพี่ต้องบ๊ายบายแล้วเชื่อปะนั่นน่ะเออแล้วเจอกันนะโอเคตอนเนี้ยผมไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วดวงจันทร์ก็ไปแล้วอืมมาหาพี่พระใหม่ไหมเออว่ะผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้นะผมอยากขึ้นไปดูบนปราสาทใหม่ครับว่าคุณพระทั้งสามเขาทำอะไรกันอยู่นะครับนอกจากเป่าแตรยานตกไม่สนใจครับขึ้นเขาไปเลยไม่มีเรือให้พายนะครับต้องขึ้นทางนี้ทางเดียวนะครับเพราะว่าหลวงพี่เขาขึ้นไป <laughs> ประจำการกันแล้วครับผมสามคนเป่าแตรกันอย่างสนุกสนานสามหน่อเขายังเป่าแตรกันไม่หยุดนะครับจริงๆไม่ใช่แตรดิเออมันก็ขึ้น achievement ว่าฟรุตโอเคครับผมจะเรียกว่าเป็นฟรุตเลยกัน โอเคแค่นี้เหรอ เราแค่ขึ้นมาหาพี่เขาแค่นี้เองนะเป่าเตะกันสามคน ขึ้นไปแจมอีกสักรอบดิ ถือโอกาสจบเลยแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วล่ะครับผมสิ่งที่เราทำน่าจะหมดแล้ว โอเค มาผมเป่าด้วย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สนุกดีครับเกมนี้ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้ารู้ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ bye bye จ้า